สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cyberclasher Channel ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในผู้เล่น Dota ทู ตำแหน่งซัพพอร์ตที่เก่งที่สุดในโลก ผู้เล่นที่เป็นดังพระเจ้าในตำแหน่งของเขา และเป็นแชมป์ The International สองพันสิบเจ็ด ชายผู้เป็นที่รักของแฟนๆ Dota ทู ทั่วโลก Maroun GH Merhej เรื่องราวของ GH นั้นเต็มไปด้วยความน่าสนใจ จากผู้เล่น no name ในตะวันออกกลาง สู่การเป็นดาวเด่นในวงการ Dota ทู ระดับโลก เส้นทางของเขานั้นเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ Maroun GH Merhej เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ประเทศเลบานอน เช่นเดียวกับเด็กหนุ่มหลายๆคนในยุคนั้น GH หลงไหลในวิดีโอเกม และใช้เวลาส่วนใหญ่ในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กับเพื่อนๆ เล่นเกมอย่าง Counter Strike และ Warcraft ทรี ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้เขารู้จักกับ Dota GH เริ่มต้นเส้นทางนักแข่ง Dota ทู ในปี สองพันสิบสาม กับทีม Y Gaming และเริ่มต้นสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ด้วยการพาทีมชนะในการแข่งขัน เอ็ม เอส ไอ Beat ไอ ที สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกในโซนตะวันออกกลาง แม้ว่าในรอบสุดท้ายไม่ไปถึงฝั่งฝัน แต่ฟอร์มการเล่นของ GH ก็ไปเข้าตาในองค์กร e-sport ในตะวันออกกลางอย่าง eLab และได้รับการสนับสนุน ซึ่งถือเป็นทีม Dota ทู ทีมแรก ๆ ในภูมิภาคนี้ ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ GH The ไนน์ เค เอ็ม เอ็ม อาร์ God และการมาถึงของทีม Liquid ในช่วงที่ยังไม่มีทีม GH ได้ทุ่มเทให้กับการเล่นจัดอันดับ หรือ Rank Matchmaking และนี่คือจุดที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เขาสามารถไต่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ได้ถึง เก้าพัน เอ็ม เอ็ม อาร์ ซึ่งในตอนนั้นมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนบนโลกที่ทำได้ และเคยขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ยุโรปอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือ GH มักจะเล่นในตำแหน่ง mid lane ในเกมจัดอันดับ แต่ในการแข่งขันจริง เขากลับที่จะเลือกเล่นในตำแหน่งซัพพอร์ต สี่ ในปี สองพันสิบหก ชื่อเสียง GH ไปเข้าตาคุโรคุโรกิซาเลฮีทาคาโซมิ กัปตันทีมทีม Liquid ในขณะนั้น ซึ่งกำลังมองหาผู้เล่นมาแทนที่เบาบ้าในตำแหน่งซัพพอร์ต GH ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมทีมในฐานะตัวสำรองในการแข่งขัน Dream League ซีซั่นหก และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง GH ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ GH กับแชมป์ The International สองพันสิบเจ็ด และยุคทองของทีม Liquid ในวันที่ สอง มกราคม สองพันสิบเจ็ด ทีม Liquid ได้ประกาศเซ็นสัญญาตัว GH เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคทองอย่างแท้จริง การเข้ามาของ GH ทำให้ทีมมีมิติในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น พวกเขาคว้าแชมป์รายการแลนใหญ่ๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Star Ladder I-League Star Series Season สาม Apex Center สองพันสิบเจ็ด และ Dream League ซีซั่นที่ เจ็ด ทำให้ทีม Liquid กลายเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ The International สองพันสิบเจ็ด และแล้วการมาถึงการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี The International สองพันสิบเจ็ด ทีม Liquid โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในรอบแบ่งกลุ่ม แต่กลับไปพลาดท่าในสายบนทำให้ต้องลงไปเล่นในสายล่าง และทำให้เกิดมีมสายบนเป็นของพวกกาก
Upper brackets for bitches.
Yeah.
แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ทีม Liquid ฝ่าฟันคู่ต่อสู้ในสายล่างมาได้อย่างเหลือเชื่อ จนสามารถได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาต้องเจอกับ Newbee ยอดทีมจากประเทศจีน และทีม Liquid ก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ คว้าแชมป์ The International สองพันสิบเจ็ด ไปครอง ได้อย่างยิ่งใหญ่ และเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ ที ไอ ด้วยการชนะในรอบชิง สามต่อศูนย์ เกม GH และเพื่อนร่วมทีม ได้รับเงินรางวัลรวมกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และชื่อของพวกเขาก็ถูกจารึกลงบน Aegis of Champions ไปได้ในที่สุด GH กับการเดินทางกับ Nigma Galaxy หลังจากคว้าแชมป์ ที ไอ เจ็ด แล้วทีม Liquid ก็ยังคงเป็นทีมระดับท็อปของโลกอย่างต่อเนื่อง และสามารถคว้ารองแชมป์ The International สองพันสิบเก้า ได้อีกด้วย แต่หลังจาก ที ไอ เก้า ผู้เล่นทั้ง ห้า คนก็ได้ตัดสินใจที่จะออกจากทีม Liquid เพื่อสร้างองค์กร e-sport ของตัวเองในชื่อ Nigma ซึ่งต่อมาได้ร่วมมือกับ Galaxy Racer และเปลี่ยนชื่อเป็น Nigma Galaxy ในช่วงแรกกับ Nigma Galaxy พวกเขายังทำผลงานได้ดี และคว้าแชมป์ WePlay Bukael Minor สองพันยี่สิบ และ โอ ที เอ Dota Pit Season สอง อี ยู ซี ไอ เอส ได้สำเร็จอีกด้วย แต่หลังจากนั้นฟอร์มการเล่นของทีมก็ตกลงไป และไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นใน The International ได้อีกเลย สไตล์การเล่นและ Hero Pool ของ GH เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของสไตล์การเล่นที่ดุดันและสร้างสรรค์ เขาสามารถสร้างจังหวะให้ทีมได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยมี Hero Pool ที่กว้างมาก ฮีโร่ signature ของเขาคือ Keeper of the Light Earthshaker ไอ โอ และ Tusk ที่ไม่ว่าจะหยิบเมื่อไหร่ ก็มักจะสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้เสมอ จนแฟนๆ ขนานนามเขาว่า GH God นอกจากฝีมือการเล่นที่ยอดเยี่ยมแล้ว GH ยังเป็นที่รักของแฟนๆ ด้วยนิสัยที่เป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่เสมอ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีแฟนคลับมากที่สุดในวงการ Dota ทู เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับ GH ที่มาของชื่อ GH มีเรื่องเล่าว่าชื่อ GH มาจากการที่เขาเคยเล่นในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่ง และเจ้าของร้านมักจะพูดว่า go home go home กลับบ้านไป เมื่อถึงเวลาปิดร้าน เขาจะนำคำนี้มาตั้งเป็นชื่อในเกม จากการย่อจาก go home มาเป็น GH นั่นเอง หมื่น เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือ สิบเค ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ GH ได้สร้างสถิติเป็นผู้เล่นตำแหน่งซัพพอร์ตคนแรกๆที่สามารถไต่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ไปถึง สิบเค ได้สำเร็จนั่นเอง GH เป็นผู้เล่นชาวเลบานอนคนที่ สอง ใน ที ไอ ซึ่ง GH เป็นผู้เล่นเลบานอนคนที่ สอง ที่ได้เข้าร่วมในการแข่งขัน The International ต่อจากเซฟ หรือเซบาสเตียนเดฟส์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเซฟเป็นลูกครึ่งเลบานอนเหรอ ใช่ครับ ครึ่งฝรั่งเศส ครึ่งเลบานอน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Maroun GH Merhej จากเด็กหนุ่มที่หลงใหลในเกม Dota ทู สู่การเป็นแชมป์โลก และตำนานของวงการ แม้ในช่วงหลังฟอร์ม Nigma Galaxy จะยังไม่คงที่ แต่ปัจจุบันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากการที่คูโรกี้ถอยหลังกลับมาเป็นโค้ชและสมาชิกสุดแกร่งก็เข้าฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นซูเมล โกส โอมา นูบ และตัว GH เอง และเราเชื่อกันว่าด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของเขา GH สร้างสีสันและแรงบันดาลใจ ให้กับแฟนๆ Dota ทูทั่วโลกไปอีกนานแสนนาน และอย่าลืมเชียร์พวกเขานะครับ ในศึก The International สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับวันนี้ผม Cyberclasher ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ